สวัสดีครับ เอาละตอนนี้เรามาพบ ปัตนิ ภพที่7ปัตนิ ใกล้จะหมดแล้วย่อๆไปนะ ปัตนิปัตนิอันนี้ก็เป็นเรื่องที่มักจะเกี่ยวกับบุคคลอื่นนะ อันนี้คนที่คุยอยู่ดีไหมเนี่ยดีแน่นอนปัตนิปัตนินะแต่ถ้าเขาถามว่าเขามีครอบครัวอยู่ไหมนี่ปัตนิต้องมีเลยนะต้องมีครอบครัวอยู่แล้วแต่ถ้าเขาไม่ถามก็แล้วไปก็ถือเขาหวังรักจริงหวังแต่ง รักจริงหวังแต่งไป เขาจะช่วยเราไหมปัตนิ ปัตนิเป็นภพที่มีข้อแม้ เพราะคนรักกันใช้ชีวิตคู่กันเนี่ยต้องจดทะเบียนสมรสกัน ถ้าถามเรื่องความช่วยเหลือไหมเจอภพปัตนิภพใดภพหนึ่งเข้ามาที่ไม่เสียแล้วเนี่ยเขาช่วยเหลืออยู่แต่ต้องมีข้อแม้จะไม่ช่วยเหลือแบบง่ายๆฟรีๆอาจจะมีหลักค้ำประกันอาจจะมีการทวงบุญทวงคุณต่อว่าในอดีตต่างๆไปแล้วก็ช่วยเหลือไปนะจะไม่ช่วยเหลือแบบง่ายๆปัตนิปัตนิ สุขภาพต่างๆก็คงดีได้กลับมาแค่เหมือนเดิมไม่ได้ดีกว่าเดิมปัตนิปัตนิเมื่อหายแล้วก็เหมือนเดิมปัตนิปัตนิไป สังคมเพื่อนฝูงที่ทำงานใหม่ก็ถือว่าดีสนิทสนมกันดีทุกคนนะสนิทสนม ปัตนิแปลว่าทีมงานด้วยทีมงานที่เป็นทีมงานนะสามัคคีกันดี สามัคคีกันแค่ไหนดูที่คู่ดาวนะคู่มิตรคู่ธาตุคู่สมพล คลิปต่อไปจะสอนเรื่องคู่ดาว ปัตนิมรณะอันนี้ทีมงานเสียเลยทีมงานที่ไม่สามัคคีกัน หรืองานที่ไปนี่เป็นงานที่ทำเฉพาะตัวเฉพาะเรื่องไม่ต้องยุ่งเกี่ยวกับใครงานที่ทำเองแต่ถ้าถามทีมงานดีไหมนี่ทีมงานมรณะเลยไม่ช่วยเหลือกันเลยนะ ไม่ยุ่งเกี่ยวกันพึ่งพาอาศัยกันไม่ได้ ถ้าปัตนิศุภะเนี่ยทีมงานดีช่วยเหลือกันศุภะเจริญก้าวหน้าหวังเจริญก้าวหน้าไปด้วยกันปัตนิศุภะช่วยเหลือกันปรึกษากันศุภะ ไปด้วยกันได้ดี คู่เป็นไงบ้างอ่ะปัตนิศุภะคู่ดีนะคู่หน้าตาดีสุภาพเรียบร้อยนะ มีแค่ฝ่ายบุญฝ่ายกุศลเหมือนกันปัตนิศุภะยศตำแหน่งถือว่าดีมีระดับมาปัตนิศุภะ ปัตนิปัตนิยังระดับแค่ธรรมดา ปัตนิศุภะปัตนิกรุมภะถือว่ามีสถานะมาระดับที่ดีอยู่ต่างๆคู่เป็นไงบ้างศุภะคู่ก็ช่วยเหลือศุภะนะค้ำประกันก็ได้นะต่างๆไป ปัตนิกรรมะ อันนี้คู่มันจะอยู่ด้วยกันเลยมันจะปาตุ้งโกเลยไปไหนติดกันเลยปัตนิกรรมะปัตนิตาโนนี่ติดกันเลยตัวติดกันนะชีวิตคู่ หรือจะปุตตะ ปัตนิก็ตัวติดกันเป็นเรากับลูกนี่ตัวติดกันเลยไปไหนตั้งแต่เด็กปาตุ้งโกเลยไม่ได้ห่างเหินกัน ปัตนิกรรมะเหมือนกันทำงานด้วยกันกับคู่ก็ได้นะหรืองานที่ทำอยู่ก็เลยทำเป็นงานซ้ำๆปัตนิแปลว่าซ้ำๆอย่างหนึ่งเหมือนศาสตร์ชะงานที่ทำซ้ำๆงานเดิมๆไปเรื่อยๆมักจะเป็นงานที่สองอย่างไปเรื่อยๆปัตนิกับศาสตร์ชะอะไรที่มากกว่าสองขึ้นไปแต่เป็นงานที่ซ้ำๆที่เคยทำอยู่แล้วเคยทำอะไรมาก็ทำอยู่อย่างนั้นนะซ้ำๆวนๆไปงานที่วนๆไปปัตนิกรรมะงานที่ต้องเกี่ยวกับคนอื่นไม่ใช่งานที่ต้องอาศัยฝีมือเราคนเดียว วนเวียนไปเรื่อยๆปัตนิกรรมะ ถ้าถามถึงคู่ก็อยู่ด้วยกันช่วยเหลือกันเลยกรรมะทำงานด้วยกันปัตนิกรรมะหรือต้องไปทำงานกับคู่กับแฟนที่เขาถาม ปัตนิลาภะอันนี้ถือว่าอันนี้ดีถ้าถามเรื่องแฟนนี่ถือว่าได้กันแล้วเลยลาภะ นะได้กันแล้วปัตนิลาภะช่วยเหลือกันรสนิยมตรงกันนะถูกชะตากัน เรียกรสเสน่หาลาภะแปลว่าเสน่หา ปัตนิลาภะเนี่ย ชอบในเสน่หายังมีเสน่หากันอยู่ เดี๋ยวค่อยว่าลาภะทีหลังอันนี้ช่วยเหลือกันให้เรื่องเงินคู่ให้อภัย จิตใจดีนะมักจะไปกินข้าวกันลาภะแปลว่าการกินต่างๆนะสังสรรค์กันเรื่อยๆคู่ ปัตนิวินาศ ปัตนิวินาศก็คู่ก็ล้มเหลวชีวิตคู่ ไม่ค่อยมีใคร ทีมงานก็ถือว่าล้มเหลวกันวินาศทีมงานที่ไม่ช่วยเหลือกันมีแต่พากันลงเหวทีมงานไปปัตนิวินาศคนข้ามการเราไม่มีนะคู่ไม่มีชีวิตคู่หรือว่าไม่มีใครไปไหนโดดเดี่ยวกินข้าวคนเดียวเดินทางคนเดียวเสมอไม่ชอบไปไหนกับใคร ปัตนิวินาศ โรคภัยไข้เจ็บเป็นไงบ้างอ่ะ โรคภัยไข้เจ็บปัตนิสิ่งที่เป็นโรคภัยไข้เจ็บสิ่งที่อยู่กับเรามาปัตนิ วินาศนะมันก็จะอยู่กับเราไปก็ไม่หายล้มเหลวไปณขณะนี้ 14.29 ก็อยู่ในช่วงเวลานี้พอดี 14.22 ถึง 14.30 ตอนนี้ 14.29 ก็ปัตตนิเช่นกันนะ ในดวงยาวนี่ปัตตนิ ตามดาวพฤหัสไปวินาศอีกแล้วนะปัตตนิวินาศ ในดวงยามนี้ ปัตตนิวินาศกระดุมพระโอ้ในดวงยามนี่ถามอะไรมาก็เสียนะ แฟนเป็นไงบ้างอ่ะจะอยู่กันได้นานไหมอย่างเงี้ยโอ้ปัตตนิวินาศ ก็รักรักเลิกนะเพราะจบด้วยภพดีวินาศปัตตนิวินาศกระดุมพระก็รักรักเลิกนะ ยังไม่ขาด แต่ดีแล้วยาวๆคงไม่แน่นอนนะมันมีวินาศเข้ามาแล้วนะจะมีคนช่วยเหลือไหมวินาศ ไม่ช่วยเหลือเรื่องเงินช่วยเหลืออะไรไม่ได้เลยหาคนช่วยเหลือต่างๆไม่ได้ คนที่คบอยู่ต่างๆถือว่าไม่ดีหมดในยามถามช่วงนี้ถือว่าไม่ดีสมัครงานได้ไหมอ่ะ ปัตตนิวินาศกระดุมพระคงไม่ได้อาจจะเงินเดือนสูงเกินไปเรียกร้องเงินมากเกินไปต้องลดเงินมาอย่างเงี้ยต่างๆได้ ไปแล้วจะเจริญไหมวินาศกระดุมพระไม่เจริญอ่ะกระดุมพระมันไม่เจริญแล้วอ่ะกระดุมพระวินาศอันนี้ถือว่าไม่สมหวังไป มรณะ มรณะเป็นไงบ้างมรณะมรณะ มรณะแปลว่าความสิ้นสุดแปลว่ากรรมเก่าเหมือนกันนะ อริแปลว่าเจ้ากรรมนายเวรมรณะแปลว่ากรรมเก่า กรรมเก่าถ้าถามว่า ช่วงนี้มีกรรมเก่าไหมเพราะกรรมเก่าใช่ไหมโรคภัยไข้เจ็บเจอภพมรณะในสามภพนะถือว่าใช่ถ้าเขาถามเรื่องกรรมเก่านะ แต่เขาถามเรื่องเจ้ากรรมนายเวรก็มีภพอริ ถ้าในยานนี้ถามเรื่องเจ้ากรรมนายเวรหรือเปล่าที่มีปัญหามากมายขนาดนี้เจอภพมรณะไม่ใช่เจ้ากรรมนายเวรแล้วเป็นเรื่องของกรรมเก่ามาส่งผล แต่ถ้าไม่มีทั้งอริไม่มีทั้งมรณะก็ไม่เกี่ยวเจ้ากรรมนายเวรแล้วก็ไม่เกี่ยวกับกรรมเก่าเป็นเรื่องของการกระทำคุณเองนะเป็นเรื่องปกติไป มรณะทุกเรื่องราวนี่ ไม่สิ้นสุดสักทีจบก็มีเรื่องใหม่จบก็มีเรื่องใหม่ตลอดเวลานะไม่มีอะไรที่ระยะยาวสุขสั้นๆสุขสั้นๆสุขไม่ระยะยาวหวังผลอะไรไม่ได้โรคภัยไข้เจ็บก็ไม่หายมรณะมรณะ การเดินทางการเปลี่ยนแปลงต่างๆนี่ จับต้นชนปลายที่ไม่ถูกนะไม่สามารถทำอะไรได้เลยมรณะมรณะผิดหวังครั้งแล้วครั้งเล่าไป มรณะศุภะก็เหมือนกัน ความล้มเหลว หาคนช่วยเหลือศุภะคนช่วยเหลือไม่มี มรณะศุภะ ปุตตะโอกาสมรณะปุตตะไม่มีโอกาสไม่มีช่องทางนะ มรณะพันธุผิดหวังนะที่หวังอะไรไปก็ไม่ได้ มรณะสัจจะสังคมเพื่อนฝูงพึ่งพาอะไรไม่ได้มรณะสัจจะไม่รู้จักใครเพราะตัวเราไม่กว้างขวางพอหรือสัจจะพูดจาไม่ดีมรณะศุภะเหมือนกันไม่มีผู้ใหญ่ช่วยเหลือเลยศุภะผู้ใหญ่ไม่เข้าหาผู้ใหญ่หรือไม่เคยทำบุญไม่เคยสวดมนต์นะต่างๆไป มรณะ อันนี้ถามไปถ้ายศตำแหน่งขึ้นไปนี่ก็ถือว่าคงไม่ได้ขึ้นแน่เลยจะได้ย้ายตำแหน่งไหมจะได้เลื่อนขั้นไหมไม่ได้แน่นอน แม้ได้ขึ้นไปมรณะก็อยู่ได้ไม่นานนะก็ต้องถูกปลดถูกย้ายถูกเลื่อนไปเรื่อยๆการเดินทางไปต่างประเทศต่างๆก็ยังไม่ได้นะสอบได้ไหมเอ็นได้ไหมนี่ยังไม่ได้มรณะไม่ว่ามรณะอะไรถือว่าไม่ได้หมดไป มรณะกรรมะ มรณะกรรมะงานการเปลี่ยนแปลงงานงานที่ เปลี่ยนแปลงตลอดเวลานะเปลี่ยนงานบ่อยๆก็ได้หรืองานธุรกิจส่วนตัวก็ได้งานที่ต้องแก้ไขปัญหาตลอดเวลานะไม่จบสิ้นงานที่เหน็ดเหนื่อยการงานที่เหน็ดเหนื่อยฝีมือไปเรื่อยๆไม่มีความแน่นอน งานที่ทำจะหวังผลระยะยาวคงไม่ได้เลยกรรมะนะ มรณะลาภะล่ะโอ้ไม่เหลืออะไรเงินเก็บนะช่วงนี้ชีวิตไม่มีความมั่นคง ไม่เหลือเงินเก็บไม่ลาภะไม่มีคนช่วยเหลือไม่มีคนเมตตาไม่มีคนให้อภัย จะไปง้อแฟนง้อนายก็ไม่ได้นะมรณะลาภะไม่ลาภะเราเลยไม่เมตตาเราเลย เขาถูกใจหนูถูกใจเขาไหมเนี่ย ติดหนูไหมเนี่ยเสน่หาต่างๆมรณะลาภะนี้ไม่มีเสน่หาเลยหมดเสน่หากันแล้วเนี่ยงอนง้ออะไรก็ไม่ได้ หมดสิ้นเสน่หา มรณะวินาศหมดหวัง มรณะ การความมีปัญหาต่างๆเนี่ยมันก็จะมีปัญหาไปเรื่อยๆวินาศเนี่ยชีวิตที่มีเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆกรรมเก่าที่วินาศมันก็เกาะไปกับเราเรื่อยๆนะไม่มีวันจบสิ้นนะ สุขภาพเป็นไงมันก็ป่วยอย่างนี้ไปเรื่อยๆไม่มีวันจบสิ้นไป นะ อันนี้เป็นความทุกข์ ในดวงยามขณะนี้สมมติได้ภพมรณะ อันนี้ก็อยู่ในภพมรณะจริงเลยนะนี่ไล่กันไปเลยแล้วทีละภพ 14.30 ถึง 14.37 ตอนนี้ อยู่ในพวก 14.35 ก็มรณะ มรณะอะไรเนี่ยมรณะตามดาวเสาร์ ถามเรื่องราวต่างๆดีไหมในทุกเรื่องไทยเสียหมดเลยสมัครงานได้ไหมมรณะดาวเสาร์อริโอหนักเข้าไปอีก มรณะอริ อริตามดาวอังคารไปปัตตนิเหมือนกันนะอันนี้ถือว่าหนักทุกเรื่องถือว่าเสียเลย มรณะอริปัตตนิ มีแต่ปัญหา ไม่มีคนไม่มีใครช่วงนี้โดดเดี่ยวหาคนช่วยเหลืออะไรไม่ได้อริ มีเธอใครรู้จักใครก็ไม่ได้สร้างปัญหาให้เราสร้างอริให้เราเป็นภาระเราตอนนี้ แต่คนที่มาในยามนี้ถือว่าเสียหายเลยนะเละเลยนะเละมา นักพยากรณ์นี่ถ้ามีคนมาดูดวงในช่วงเวลานี้เดินเข้ามาในยามอริยามมรณะนี่รู้เลยว่าคุยกันนานคงไม่จบง่ายละปัญหาเยอะถ้ามาในช่วงยามดีๆเนี่ยแค่มาเช็คดวงเฉยๆถามสองเรื่องก็จบนะในยามกระดุมพระนี่ไม่กี่เรื่องก็จบแล้ว มาในยามอริมาในยามมรณะที่เสียนี่ มีเรื่องยาวเนี่ยมาถามเรื่องคู่อะไรต่างๆไป ชีวิตที่ไม่สมหวังมีแต่อริความเจ็บป่วยมีแต่ปัญหาไปเรื่อยๆนะ ต่อไปศุภะ ศุภะเป็นไงบ้างศุภะความเจริญก้าวหน้าการต่างประเทศการสอบก็ได้นะ ถ้าเราดูภพศุภะนี่คือภพของอุดมศึกษานะหรือการต่อต่างประเทศต่อโทไป ถ้ากรรมะนี่เป็นเรื่องราวของ ระดับมัธยม มัธยมต้นมัธยมปลายไป บางคนกรรมะดีนะช่วงมัธยมเรียนดีช่วงศุภะไม่ดีอาจจะไม่ได้จบอุดมศึกษาหรือช่วงอุดมศึกษานี่จบลำบากไป บางคนช่วงกรรมะไม่ดีนะช่วงวัยเด็กเรียนหนังสือนี่ล่อแร่ล่อแร่กว่าจะผ่านได้ด้วยฐานะด้วยครอบครัว หรือการปรับตัวแต่พอโตขึ้นศุภะนี่ถือว่าเรียนดีปรับตัวได้ดีเกรดต่างๆก็ดีขึ้นเปลี่ยนแปลงไป หรือได้ไปต่างประเทศแน่นอนยศตำแหน่งเจริญก้าวหน้าศุภะอย่างรวดเร็วนะจะได้คนสนับสนุนคนช่วยเหลือต่างๆมาจากผลบุญด้วยศุภะบุญเก่า บุญเก่าที่ช่วยมาส่งเสริมมาทุกเรื่องดีหมดหายไหมหายหายอย่างแน่นอนศุภะนะ ไปเกิดในภพภูมิดีไหมศุภะโอ้ภพภูมิสุคติภูมิ ภพภูมิเทวดาเลยนี่ไปในเรื่องที่ดี การทำบุญอธิษฐานนี่สมหวังไหมศุภะสมหวังแน่ในสิ่งที่ต้องการทำบุญอธิษฐานความฝันที่ดี ไปยศตำแหน่งเจ้านายดีไหมดีเจ้านายดีมากเลยศุภะ งานที่ไปลำบากไหมศุภะไม่ลำบากงานใหญ่ศุภะแปลว่าใหญ่ได้รับงานใหญ่ๆโปรเจกต์ใหญ่ๆไปงานที่ดี ศุภะกรรมะงานอีกเหมือนกันยศตำแหน่งในเรื่องงาน อันนี้ยศตำแหน่งที่ได้ตามฝีมือตามผลงานเรา ปัตนิแปลว่าทีมงาน ถ้ากรรมะนี่แปลว่าผลงาน ถ้าศุภะปัตนิทีมงานดีได้เพราะทีมงาน ศุภะกรรมะได้ตามผลงานของเรานะผลงานดีผลงานออกมาแล้วต่างๆนะศุภะกรรมะงานดีงานใหญ่ นะงานการต่างประเทศอะไรก็ได้นะงานที่ปรึกษาก็ได้ศุภะแปลว่าปรึกษาทุกเรื่องทายดีหมดผลที่ดีหมด คำอธิษฐานกรรมะนี่สมหวังแน่นอนเลย นะขอได้ต่างๆนะศุภะลาภะก็เหมือนกันผู้ใหญ่ช่วยเหลือคนเมตตายศตำแหน่งก็ถือว่าการทำงานนี่ไม่เหนื่อยศุภะกรรมะยังเหนื่อยกว่าสุภาลาภะศุภะนี่สบายๆศุภะกรรมะยังมีความรับผิดชอบเหนื่อยต่างๆศุภะลาภะนี่สบายๆนะจะได้รับความสมหวังความเมตตาความช่วยเหลือ ต่างๆไปตามเงินตามทองยศตำแหน่งขึ้นไปดาวก็ได้เงินเดือนขึ้นเยอะเลยลาภะเนี่ยเหลือๆชีวิตที่เหลือๆบุญเก่าต่างๆที่เหลือๆส่งผลที่ได้ดีความเมตตาความให้อภัยแน่นอนเลยจะโทรไปหาได้ไหม ศุภะนี่การโทรเหมือนกันศุภะการโทรเล่นเน็ตเล่นเฟซต่างๆนะศุภะศุภะลาภะนี่โทรไปหาได้ติดต่อได้ขอความช่วยเหลือได้ ได้รับความช่วยเหลือแน่ลาภะ ศุภะวินาศนี่ไม่ได้ความช่วยเหลือแล้วโทรไปไม่ได้แล้วต้องไปหาเองนะในยามนี้ต้องไปหาเองศุภะวินาศการบนบานศาลกล่าวที่ไม่ได้ นะ ขอไม่ได้ครั้งนี้ขอได้ไหมไม่ได้ต่างๆนะการติดบนก็ได้ศุภะที่เสีย การติดบนศุภะอริศุภะมรณะศุภะวินาศนี่การติดบนการขอต่างๆไป ศุภะแปลว่าใบทะเบียนสมรสศุภะได้จดทะเบียนศุภะปัตนิก็ได้จดทะเบียนถ้ามีคู่แล้วหวังจดทะเบียนแน่ศุภะพันธุบ้านนี่สัญญาบ้านก็เป็นของเราชื่อเรานะศุภะตนุด้วยตัวเราต่างๆศุภะวินาศนี่ใบหย่าร้างกับไม่ได้จดทะเบียนหรือต้องหย่าร้างกัน นะชีวิตคู่ การบุญเก่าไม่มีล้มเหลวไป ศุภะในยามนี้เป็นไงบ้าง ศุภะสมมติศุภะตามดาวราหูไป ศุภะก็ยังวินาศอยู่นะยามนี้ถือว่าเสียเลย ใครถามอะไรมาก็เสียศุภะวินาศ วินาศกระดุมพระ ถ้าย้ายตำแหน่งจะได้ไหมเนี่ยโอ้คงไม่ได้แน่เลยเจ้านายมาดีไหมไม่ดีเท่าไหร่วินาศกระดุมพระเจ้านายก็หวังผลประโยชน์หวังในสิ่งที่ดีของเขาเนี่ยกระดุมพระไม่ได้ดีกับเราเนี่ยวินาศก็คือลับหลังเรา ต่อหน้าไม่สมหวังไม่สมหวังในทุกเรื่องไปเจ้านายวินาศ ศุภะวินาศ การโปรจะผ่านไหมศุภะแปลว่าโปรนะผ่านโปรหรือไม่โปรไม่ผ่านแน่วินาศกระดุมพระไม่ผ่านโปรนะ กระดุมพระแปลว่าความคุ้มค่าทำงานที่ทำที่ผ่านมาไม่คุ้มค่าที่จะได้โปร การสอบสัมภาษณ์ที่ไม่ผ่านเจ้านายไม่ปลื้ม นะ คนไม่สนับสนุนต่างๆนะการเงินมีปัญหาในทุกเรื่อง การเงินวินาศมีปัญหาศุภะวินาศคนช่วยเหลือไม่มีบุญเก่าไม่มีนะเจ้านายวินาศกระดุมพระไม่จริงใจลับหลังเราต่อหน้าอย่างลับหลังอย่างนะวินาศเราไปเรื่อยๆแทงหลัง ยศตำแหน่งที่อยู่ได้ไม่นานวินาศกระดุมพระนะต้องรักษาผลประโยชน์ให้ดีไม่งั้นวินาศไปยศตำแหน่งจะอยู่ได้ไม่นานไปแต่ถามว่าไม่ได้แน่นอนทุกเรื่องหายไหม ศุภะวินาศกระดุมพระยังไม่หายก็คาไปอย่างเงี้ยโรคภัยไข้เจ็บยังไม่หายแน่นอน การเงินจะดีขึ้นไหมศุภะวินาศกระดุมพระยังณขณะนี้ก็ยังวันหน้าให้มาถามใหม่แต่ตอนนี้ได้ยังแน่นอน แทบจะไม่มีเงินแล้วตอนนี้ ตอนนี้คลิปนี้ได้จบแล้ว นะประมาณกลางเดือนนี้จะออกคลิปของพรายกระซิบให้ครบชุดของวิชาพรายกระซิบเลยก็ประมาณ10กว่าคลิปนะเพื่อจะเป็นการสอนออนไลน์หรือผู้ที่ต้องการเรียนสามารถไปเปิดเองได้ แล้วก็จะรวมทั้งพร้อมตำรานะซึ่งราคาก็เท่ากับที่สอนในห้องในชมรมเช่นกัน คนผู้ที่ได้ลิงก์ไปก็สามารถไปเปิดวนไปได้แล้วก็สอบถามในไลน์ส่วนตัวได้ต่างๆ นะครับส่วนคลิปในรายละเอียดทั้งเรื่องดาวเรื่องภพเรื่องธาตุต่างๆ ถ้าผู้ใดต้องการจะให้ สอนในแง่สาธารณะออกไปทำคลิปไปก็แจ้งมาต้องการเรื่องใดๆนะเราก็จะทำให้ ใครชอบลิงก์ต่างๆคลิปต่างๆที่ได้สร้างไปแล้วเนี่ยก็อย่าลืมกด subscribe นะใต้คลิปนะแชร์ออกไปความรู้ให้กว้างขวางออกไป นะให้คนได้เรียนได้รู้แล้วก็ได้ใช้เป็นประโยชน์ต่อไป ส่วนใครมีความคิดสิ่งต่างสิ่งใดเมื่อเรียนจบแล้วเนี่ยฟังคลิปแต่ละคลิปแล้ว ก็แสดงความคิดต่างๆเข้ามาได้นะอาจารย์ก็จะเปิดคลิปอ่านทุกอันเปิดคอมเมนต์ทุกอัน ขอบคุณมากเลยทุกคน